ถึงเวลากลับไปรับลูกก่อนค่ะเลิกบ่าย 3แล้วบ่าย 3 10 นาทีแล้ว โรงเรียนเขาเลิกบ่าย 3:15 มื้อนี้ได้รับโทรศัพท์ จากทางโรงเรียน เขาบอกว่าโซฟี่สิแม่นแล่นคือใดบุแล่นตำประตูวัดเลือดดังออก แต่ว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นกลับไปเล่นคือเก่าแล้วนะแต่ละมื้อบ่แม่นหยังแต่ละอาทิตย์ลางเทื่อก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนว่าอิหยังก็ล้มหัวโหม่งแต่บ่เป็นหยังแต่ว่าหมายถึงว่าคันเขาโทรให้ไปรับเอาลูกเนี่ยหมายถึงว่าลูกเราเป็นแรงจั่งซี้นะแต่ว่าส่ำนี้เขาก็แค่มารายงาน แต่ว่าได้รับโทรศัพท์ว่ามื้อนี้อั่นแล่นตำประตูเลือดดังออกว่าซั่นโอ้ย เอาเลยสิไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะคะมื้อนี้ไปรับลูกก่อน มาฟิล Woody boy, what we it's raining.
Go home.
Yeah, go home, I know, but you didn't feel any rain coming because look.
I would say that.
Yeah. You say hello yet?
Hello.
<laughs>
Huh?
Get out from there, come on. Why?
My nose and
What happened?
after that it bleeded
Yeah.
because I went too hard and
บอกว่าทำเกิดอะไรขึ้น
I bent my nose down.
วันนี้ Yeah.
I go with Matthew.
Get up, so come on then. Get up, darling. Stinky. ป้ายถนนบ้านเรานะคะ Where are you? Get out from there. You're gonna get some stinker in there. Get out. <laughs> ข้างบ้านเขาไม่ตัดหญ้านะคะหญ้าขึ้นรกเต็มเลย Come on, Sophie, get out from there. Yeah. อันนี้หน้าบ้านนะคะ สวนเล็กๆ หลังบ้าน แต่ก่อนลูกเล็กๆ พามาเล่นบ่อยมาก
Mommy, I got a ball.
Yes. Get in the house. Go wash your hand now. Come on. Can I look your nose then? Don't throw the stone.
Can I see?
Sophie, don't do that.
No. What's wrong with your nose? What's wrong with Sophie's?
Breathing. She banged her nose with the door. Or the what is it?
With the metal door.
Metal door. Good God. ถึงบ้านแล้วค่ะ
Okay, there we go.
ถึงบ้านแล้วค่ะ Say
Hello.
ถึงบ้านแล้วค่ะ
Tinggalaka.
ถึงบ้าน โซฟีโซฟี No.
Mommy, I'm just gonna wash my hands and look for something, please.
Alright.
Me too.
Okay, I talk to myself again. กลับถึงบ้านก็เป็นเสือหิวค่ะ ทั้งพี่ทั้งน้องดูลิง
Donuts. Bye bye.
ลาก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
แล้วเจอ ใหม่ค่ะ
แล้วเจอ
เรา
กันใหม่ค่ะ
กันบายค่ะ Bye bye.
ลูกโซฟี face ให้แม่ดูหน้าอยู่ทำดังทำจมูกปึงปึงเนี่ย ไหนดูซิ No, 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 no. Put it there. อ่ะไม่เป็นไรละ วิ่งชนประตูเหล็กว่างั้น <laughs> Alright, enough now. It's okay. It's not broken.